เปื่อยดี เปื่อยดี โอ้ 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 สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาครับพี่น้อง มื้อนี้กินก๋วยจั๊บนำกันนะครับ อาหารของคนออกกะ เพิ่งออกกะมานะครับพี่น้อง มื้อนี้กินเมนูง่ายๆ นี่แหละ ต้มก๋วยจั๊บนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบนี้ <laughs> ผมได้เป็นแบบต้มซุปกระดูกมาพร้อมนะครับ มา มา แซ่บๆ นำกันบาดนี้ครับ มันใส่จานแบบผมย้านมันล้นน่ะนะ ปรุงมาแล้วเรียบร้อยครับ อาหารคนออกกะ กินง่ายๆ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวนะครับ ฝากท้องไว้ครับแม่ค้า <laughs> สิอุ่นๆ แน่แล้วล่ะครับ ซื้ออยู่ทางมานะครับ ทางมาจากเฮ็ดงานนั่นล่ะ ซ้ำสิฮอดเนาะ พิเศษนะครับ ใส่ไข่พร้อม มีไข่ มีกระดูกหมู แล้วก็ตีนไก่ <laughs> กินเมนูง่ายๆ บางทีมันเลิกมาสวยนะครับ เลิกมาสวยแล้วแบบว่าเมื่อย <laughs> เฮ็ดงานเมื่อยนะครับ ก็เลยแบบจักสิกินเมนูอิหยังดี เฮาเลิกมาเฮาก็อยากกินเลยนะครับ มันหิว ก๋วยจั๊บญวน หรือว่าไอ้ <coughs> บางหม่องเพิ่นก็สิเอิ้นอิหยังอะ ต้มข้าวเปียก ต้มข้าวเปียก แม่นบ่ครับ ผมก็บ่ฮู้คือกันนะ แต่ว่าทางอุบลบ้านผมเอิ้นต้มก๋วยจั๊บนี่แหละครับ <laughs> อุ้ย อุ้ย สั่งแบบพิเศษกระดูก มันจั่งแซ่บ ว่าสิเฮ็ดอยู่เด้ครับเมนูเนี่ย มันต้องใช้เวลาโดนแหน่จักหน่อยหนึ่ง ก็เลยแบบบ่ทันมีเวลาเฮ็ด ถ้าบ่แม่นวันหยุดหรือว่าแบบต้มไว้ยามมื้อแลง แล้วอีกมื้อใหม่เฮาจั่งมาปรุง ถ้าสิเฮ็ดแบบเฮ็ดให้มันได้กินเลยนะ มันสิเมื่อยก่อน ซ้ำสิแล้วนะครับ เมื่อยก่อน บ่อยาก หมูยอด้วยนะครับ หมูยอก็มี ใส่มือก่อนนะครับพี่น้อง ขออนุญาต หั่น เปื่อยดี <coughs> เส้นหมุนติวๆ เอาเลย เบิ่งตัวนี้ ขออนุญาตเด้อครับพี่น้อง ใส่มือมันจั่งคล่อง เปื่อยดี เปื่อยดี ต้องต้มเปื่อยๆ แบบนี้ มันจั่งแซ่บๆ โอ้โห เบิ่ง นี่เลยครับ กระดูก